คอมมอนดิพิมพ์
เก็บของไปเรื่อยๆแป๊บนึง
เราเจอ
อ๋ออ๋อมึงเชื่อไปว่าชีวิตกูอะ
เต้าดิ่ง
ชีวิตจริงกูก็ไม่เคยเดินอะไรแบบนี้เลยกูกลัวห้ามมองพื้น
เอ้ย
มอง
อะไรอ่ะ
ไอ้เต้า
ข้างบน
พี่จะบอก
ห่างสั่น
เออเออ
อ้าวพี่อยู่ข้างบนตะกี้เขาเห็นอยู่ อุ้ยกบ กบ หยิบโอ้
ทุกคน
ว่า
อะไร
บายบาย
ปะ
เรากำลังจะ
ไปไป
อย่างสงบ กูกำลัง จะจากอย่างสงบแล้ว
เดี๋ยวกู จะตัง กูจะไปหา กูจะไปหายามารัก่ษามึงเอง
ไม
ผมกำลังจะจากอย่างสงบพี่
มึงอย่าเพิ่งตาย
ลา
พี่เดินไปหายาอยู่
ลา รักกันทุกคนเออ กู แต่
พี่เจอหัวข้อใหม่
กะลาเหรอไหนอะ
นี่ไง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 น้ำสะอาดสตางค์นี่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 มีสองอัน
เนี่ย
สตางค์พี่เห็นภาพหลอนแล้วเร็ว
ทำไมพี่วาง ทำไมพี่วางไกลอะ
ขอเชือกหนึ่งอัน fucking เชือก สตางค์พี่หลอนแล้วจุดไฟจุดไฟหน่อย
ครับ แป๊บหนึ่งพี่
help me
หนูขอกินน้ำ
แป๊บหนึ่ง กำลังในเมื่อมีไฟอยู่แป๊บหนึ่ง
ขอกินน้ำหน่อย
เอาแล้วใครจะแดกอะไรบอกกูจะ
<laughs>
ในเมื่อไฟลุกขึ้นเจอจ้าอยู่พี่แป๊บนึง
จุดไฟหน่อย
เออ
ตายแล้ว
เนื้อเต่าใครฆ่าเต่าอ่ะ
แล้ว แล้ว พี่เองกูบอกแล้วว่ากูฆ่าเต่าใครใครจุดไฟให้กูได้เอาเนื้อไปแต่ขอแค่นั้นแหละ
ไอ้เย้ย
ทำไมพี่ฆ่าน้องอ่ะฆ่าน้องทำไม
น้องเต่า ค่าสติเต็มนะ
ไอโอม คนป่า
อ่ะ
อยู่กู
ว่าไงนะอยู่ไหน
สองคน
พี่ไม่เคย
ต้องบวกแล้วพี่
ถอยอยู่แล้ว
ทางนี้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 
ต้องสู้แล้ว ปิงไม่เยอะแถวนี้
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
โดนได้เลยเรา
มาร์กไงวะ
เห็นไล่แล้วละ
กูกูสามารถปา headshot ได้ปะวะ
ไม่รู้แต่ว่า พี่ ไม่รู้เอาเลยสักคนสักคนปลาสักคน
เฮ้อ โอ้
เจ็บเจ็บเจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
เออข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 อคุยกัน
มึงทำไมอ่ะมึงก็มึงเท่เหรอ ยกมึงเท่เหรอ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
จากลายแล้วอ่ะ
ตายสองตายสองแน่นอนเออแทงเออที่หัวเล็งมันที่คอโอจีได้กล่าวไว้เออ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง เอ อดิ อ๋อมันทีมกูทีมกู
โอม
ของ
อ๋อกูล้ม
ไอ้ตังไอ้ตังพี่เหนื่อยไอ้ตังพี่เหนื่อยแทงมันหน่อยไอ้ตังไอ้สัตว์ตังไอ้เหี้ย
เอฟ กูตาย
เย็ดแม่ยืนยืนตรวจสอบมันเลยดิ
อะไรวะน่ะ
อยากได้ไม้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่กูใส่ที่หมดแต่
อ่าฮะ
มีหินยังขอไม้หน่อย
เฮ้ย ได้หอกสี่ห้ามาว่ะเฮ้ย
ที่หมดอย่างง่ายเลย
ทุกคนได้หอกสี่ห้ามา
ขายนี่อันนึงอ่ะ ไม้เหรอสีก็ไม่มีอ่ะ สีดรอปของทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
แต่ตรงนี้
สีจะตายอีกแล้วเหรอ
เหมือนมันที่ที่
ก็สี่โดนแทงม
แต่ตรงนี้มี
ของชาวประมงแบบวะ
าสี่มีผ้าแผนเดียวไม่พอ
อุ้ย
อ๋อ
มีที่นอนสามที่ว่ะ
ก็บอกไอ้ตังให้ไอ้ตังมาช่วยไอ้ตังแม่งยืนตรวจสอบตัวเองอยู่
เหี้ยตัวของแพงข้างหลังพี่กู
แม่งกูเหนื่อยก็เหนื่อย
กูกดออกมันไม่ออกให้กู กูช่างมันเดี๋ยวมันผ่านมาแล้ว
กู ฉันเหนื่อย
นอนได้ ลองมันมีที่นอนสามที่พี่ทุกคนมาย้ายนี่ย้ายนี่ เรามีที่ บ้านที่น่าจะปลอดภัยขึ้น
เฮียโชคดีที่กูเดินมา
มีปรสิตอยู่ในตัว
ทุกคนย้ายที่ย้ายที่
ไม่เป็นไรกูมีแต่กู drop ไปแล้วเดี๋ยวกูไปเก็บก่อน
ผมมีผมมีเห็นแกเราปรสิตอยู่ คือเป็นไรมันมันดีกองไฟไฟเล็กกับกองกับวงแหวนหิน
เราได้ที่กรองน้ำแล้วไอโอม
นั่นแหละที่กรองน้ำอ่ะมัน
อ๋อนี่ไงกองไฟใหญ่
มันสำคัญนะเว้ย
อ่า
ไอโอมมีเชือกเป้า อยู่หลังมึงเนี่ย
ตั้งมาจะ เราตั้งไว้ไหนตัง
ก็ตั้งตรงหินตรงนี้เลย
ไม่กองไฟอ่ะตั้งตั้งไหน
นั่นแหละ
คุณนนท์
มันจมมาข้างในเลย อุ้ย มันอย่ามันจับวางวางเลย บ้ามันอย่ามันจับวาง
เชี่ยมันหนีกู
What the fuck รู้สึกผมได้ยินเสียงคนเผาอ่ะ คือผมได้อุปกรณ์จากคนเผามาเป็น หอกชนเผ่า
ยังไม่มีอะไรเลยในตัว
ทำไมตรงนี้เนี่ย เรียกกระดูกไม่ใช่
ข้างหน้ามึงอะเห็นปะ
ตรงไหน
หรือกูหลอน ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นใครเลยเหรอ
ไม่
ไม่มีเหรอ
ต่าง ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครอยู่
ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนะตรงไหนตรงไหน
ทิศสิบสองนาฬิกาเนี่ยไม่ไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ตรงนี้เหรอ
ฝั่งนู้นเออ ไม่มีเหรอ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มี แต่คนป่าใช่ไหม
อ้าว
แต่กูได้หอนมา คือกูเดินไปนั้นน่ะมันมีหอกลอยอยู่กลางอากาศเลยกูเลยไปเก็บมา
อ้าวแต่กูเห็นคนป่ายืนตรงนั้น สองคน มึงเก็บมาจากไหน มึงเก็บมึงเก็บมาจากไหน
What the fuck
กูยังงงอยู่เอ้าไอ้เหี้ยกูนึกในใจอยู่เอ้าไอ้เหี้ยหอกนี่มึงเอามาจากไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหอกเนี่ยหอกเนี่ยเนี่ยดูดิ ไอหอกเนี่ย
อ๋อ
เอ้ยทุกคนผมเจอหอกชนเผ่าอ่ะ
ก็บักนั้นมันที่มันยืนอยู่สองตัวอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงไม่เห็นอีกเหรอ
อ่าวแล้วมึงมาจากไหนเนี่ย
ไม่เห็นเหรอ เอ้าเหี้ย
ไม่เห็นไอ้เจ้าของมาเจ้าของเออไม่เห็นจริง
แสดงว่าเจ้าของ สงสัยเจ้าของหอกมายืนตรงนั้นอ่ะมึงเห็นป่ะน่ะ
เจ้าของมาทวงหอกคืนนี้
นั่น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  เหี้ยกูโอ้โหกู
ไม่เห็นนี่
กูแบบ
เจ้าของหอกมาทวงหอกคืนแล้ว
มึงดูดิ มึงดูเลย เราต้องไปมีไปหยิบแผนที่นะพี่ ถ้าไม่แผนที่นะเราต้องเดินสำรวจ
ทำไมกูลงน้ำไม่ได้วะน้ำไม่ตื้นแต่เลย
เราเดินสำรวจก็ไม่ได้เฮียเดินไม่พ้นเลย
มึงกดคลิกขวาแล้วมึงกดล้างตัวน่ะไอ้เหี้ย ปิงกัดกู
จะขึ้นบอกไม่ใช่เหรอเวลากินปิงกับตัว
ปวดก่อนเลย อะไรใช่
ออกไปสักกูงงเลยเฮียนึกเพลง เอ พี แต่เลยพี่แกน็อกไปหกสิบสี่ห้ารอบเลย
ปูปู ปรูปัตตปักกิปู
ทีมมันทีมมันไหน
กูเจอสัตว์ว่ะแป๊บหนึ่ง
ตัวอะไร ง้าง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  ย่องไปย่องไปย่องไป
ไอโอมเสือ
เอ้ยเฮีย
เหี้ยเลย
ถอยถอยถอยเดี๋ยวนี้
ถ้าพวกรุมมึงจะได้กินเนื้อเสือนะเว้ย
ไปเร็ว เอ้ยแต่ของมีเยอะตัง
<laughs>
มันไม่คุ้ม
กูไม่เสี่ยง
มันไม่ อันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม
กูไปแล้วไป
ไอ้เหี้ย
สวัสดี
เสือแดง
วิ่งมากัดกู
น้องไม่อ่อนโยน น้องไม่อ่อนโยน
ไอ้เหี้ยกูสะดุ้งไอ้สัส
ตอนแรกหันไปหาตอนแรกกำลังหันหลังวิ่งหนีไอ้เหี้ยได้ยินเสียงตีนกูเลยหันดูไม่ไม่ใช่ตังหรอวะหันมาทีมันเด็กกูแล้วเถอะ ไอ้เหี้ยด้วยตังวิ่งมาหากูยินเว้ย
ไม่ใช่
สีธนูทำยังไงแล้วอะ
ตังมาได้ปู
เอา
ไม่รู้
ไม่ใช่ธนู
เอาแท่งไม้
เนี่ยตัง
ลูกดอกลูกดอก
ลูกดอกเหรอ
ไม้อันหนึ่งแล้วก็ขนนกสองอัน
ไอ้ดอกบัวสาย
ไหนอะไรวะ
ทำเปลือยได้เก็บ
กิ่งไม้อ่ะ
อ่ะฮะ
อืม
ได้ละ
แผลไหนวะโอ้โหแผลกูไอ้ตังแผลกูนี่
มันคราฟเยอะๆไม่ได้เหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นรูปขวดเลย
ดอกบัว
อะไรอะดอกบัว
Hero and General
เก็บไว้เก็บไว้ มันกูเลือดไหลเรื่อยๆว่ะ
แป๊บนึงกูหาดอกลิลลี่ก่อน
แล้วกูกำลังจะตาย
พวกแผลกัดแผลฉีกมันใช้ดอกลิลลี่ไอ้เหี้ย
กูต้องการ
ก็ตัวอะไรมัน
อืมศึกษามาดีแต่กูกำลังจะตายตัง
แป๊บนึงโอมกูเจอตัวเหี้ยเนี่ย
กูห้ามกูห้ามไม่ได้ตังกูกำลังจะตายแล้ว
สักครู่สักครู่กูลังหาแบบ ตากูจะถลนออกมาแล้วกูหาเออ กูจิตตกอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อ่าฟัก
กูห้ามไม่ได้
เย็ดแม่
สีมีของกินปะคะ
กูคือกูไม่ได้จิตตกเพราะเหี้ยเลยนะ คือกูจิตตกเพราะเพื่อนกูตายนะไอ้สัตว์
มีของกินไหม
ไม่ได้รอบเดียวด้วย
กินก็กินไปสี่ย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปนอน
รอมันสุกรอมันสุกอ๋อมันยังไม่สุก
มันห้ามไม่ได้สัตว์
มึงนี่ขยันตายกันจังเลยนะ
โอ้ไม่อยากจะไม่อยากจะพูดไม่อยากไปพูดทุกคนพี่แบบครึ่งหลอดแล้วอะคือเดินเข้าไปในป่าแล้วก็กินแม่งทุกอย่างเลยที่ขวางหน้า อิ่มอร่อย
อีกแล้วตังกูเจอหอกอีกแล้ว
บอกเลยว่าคาร์โบไฮเดรตกับไขมันกูอะเต็ม
หอกกาไก่แล้วสัตว์
แต่โปรตีน มิดหลอดอะ
กูเจอหอกกาอากาศ
กูไม่ได้ห่วงอะไรอาหารกูไม่ค่อยห่วงนะกูห่วงยากูเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ยแล้วยากูเหลืออันเดียว
ไม่เป็นไรสตังค์
พ่อมึงจากเยอะๆไอ้สัตว์
กูมียาอยู่กูไปนี่มา กูเข้าไปในป่ามาได้ยามาเยอะอยู่
ไอ้โอมไหนมึงบอกว่าของไม่หายไม่หายที่อะไร หายดิเวน
ไปเอาปูมาจากไหนอะ
เนี่ยกูย่างเนี่ย
ไปเอาน้องมาจากไหน
ผมไปเดินเล่นกับไอ้
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผมไปเดินวิ่งหนีกับไอ้วิ่งหนีเสือไอ้ตังมาแล้วเจอพอดี
ไหนขอจิ้มหน่อย ไหนขอซิมเบิง
ก็เลยจิ้มมาด้วย
มันแซ่บไหม มันไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอวะ เฮ้ยมันก็แซ่บอยู่
ลองสิพี่
ถ้าตังแผลติดพิษ แผลติดพิษต้องทำอะไรอ่ะ
ใส่เกลือแทนแล้วกัน
ไอ้ตัง อ่า กูกูว่ากูจำได้แล้วกัน กูว่าทำอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้ตังหิวข้าวเปล่ามีข้าวเนี่ย
ข้าวเหรอ เออเอามาซีมสิ
กูมีเนื้อเออกูมีสเต็กอะมีเดียมแรเฮีย
มึง มึง มึงเอาปิงมาทำเพี้ยเนี่ยอ๋อ
หนึ่งมีเดียมแรเดี๋ยววะนี่ไงไป
กูออกแล้ว
ไหนวะ
<chuckles>
ดูขาดิมีไหม
ฮะโอ้ยเฮียตัวนี้มันได้ไขมันด้วยว่ะ
ไม่มี
เฮียโอ้โห
ใช่ไอตัวเนี้ยมันเครื่องอย่างเยอะ
เราจะไม่ขาดทุนไขมันอีกต่อไปแต่เราจะ เราจะ
เราจะตายไม่หยุดถ้าเราเดินไปหามันอะ
เรา
ถ้าเกิดเราเดินไปหามันเราเราจะเจอเสือตังแล้วเราก็ตายหมด
อ่ะนี่ไงพี่ถั่วกูปลูกได้
เดี๋ยวหนูดูก่อน
อันเท่านี้
ที่รมควัน ไม้ไผ่ว่ะ
อันเท่านี้ในเสือเอ้ย
แล้วเจอเอ้ยแล้วเจอแคมป์ไฟตรงนี้
ลงควันได้ไผ่
แล้วเจอธนูครับผม
แคมไข่เนี่ย
เจอธนูครับผม
ตังไปเปิดแบบมา
คบเพลิง เนื้อปลามังกรเสีย
เก็บคันธนูมาไอโอม
กล้วยเน่า
กล้วยเน่าเอาเอาไปใส่นั่นได้
หืม ไหนวะ
อืม
ไหนวะเนี่ยเหรอ
ใส่ช็อตคัท
ดูเก็บไม่ได้เถอะเลย มัน
เรามีธนูแล้วเราเอาเราไปวางไว้ที่บ้านไอ้เหี้ย
มันต้องใส่ตรงไหนอะดูก่อน ชัดๆเนาะงั้นเอาข้าวเพลิงข้าวเพลิงทิ้งไป
เก็บเนื้อบ้างเก็บเนื้อไปด้วย
ขอสูตรนะมั้งดิ อยากสูตร
เอาแค่เนื้อพอกะลาทิ้งไอ้เหี้ยไม่เอาไม่ใช้ กะลาเต็มบ้านกูขอ ขอแค่เนื้อก็พอ
กะลาเต็มบ้านแล้ว ประดิษฐ์เก็บ
ทิ้ง โอเค ไป เจอกิ้งก่า
พี่ฟิล์ม
กิน
แล้วกูก็เจอถ้ำไอ้โอม
ว่าไงนะ ทิม
พี่ฟิล์มเขาไปไหนวะ
ค่ำเราควรจะอยู่ที่นี่ก่อนไหม
อยู่นี่แหละที่จะพูดเวียนหัว
ปลิงไงตังดึงออก
เมื่อกี้ลุงทำไม
จริงเหรอ
ลุงโทรมาจะให้สั่ง ลาบเป็ดอุดร
อ๋อ
ลงตะกี้แขน
อ๋อ
เราจะเป็นอุดรเลยอะพี่
ซ้ายมึงอะ
อร่อย
ร้านอ่ะพี่ก็ไม่รู้อะ
ไม่เอาแล้ว เสียแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตังเสียงอะไร เสียงแล้วตัง เตรียมหอกไว้
ตัวอะไรนะ จิ้ม
งูไอ้เหี้ยงู อยู่ข้างล่างเนี่ย ปลาปลา
ตัวอะไรนะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
อืม
ใครจะนอนนอนพี่นอน
ครับ
พี่แมงป่องนี่หว่า
งูหางกระดิ่งอเมริกาใต้
พี่ออกเกมแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เข้ามา
อ๋อมันคือ
รอ
พี่จะไปนอนใช่ไหม
มันคือแมงป่องไอ้ตังเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเมื่อกี้
โอมเราจะ เราจะเดินไปต่อดีไหม
What the fuck โอ้ย
จะล่อมันเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เห็นกูเห็นกูเห็นนี่ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
มีธนูธนู
อ๋ออ๋ออ๋อยังไงจุกเหรอมึงจะจุกเหรอมึงจะจุกเหรอฮะ
ระวังอีกตัวหนึ่งไม่มีธนู
จุก
ไปไหนไปไหนไปไหน
ทิมทิมรัว
ไปไหน
บอกเอาเปล่าหนึ่งบอกฮะ
เออ ตายสัตว์ตาย
ไปไหนอะไปไหนอะ มานี่มานี่ตายไปดิ อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง หลังหลังหลังมีหอก
ไม่โดน
พี่ฟิล์มหิวเปล่า
กลัวอะไร
มาหนูนี่หว่าเฮ้ย
โอ้ตอนนี้จะตายแล้วเนี่ย
ไม่กินเนี่ยเนื้อเนี่ย
ปักไปดิหอกปักไปดิสัตว์
เข้าไป
อืมอืมอืมปล่อยแม่งศพ
ไหน โขกหน้าอื
เฮ้ย
เนี่ยในเตาเนี่ยมากินสิพี่อยู่ไหน
อ หอกไปไหนวะหอกหอกไปไหนวะ
เฮ้ยธนูคันธนูชนเผ่าไอ้เหี้ยไอ้โอมไอ้โอม
หอกกูหาย
ไอ้โอม คันธนูชนเผ่า
เฮ้ย
อะไร
กูได้ธนูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีมีคนมาบุกบ้านสองตัวสามตัวสี่ตัวเลยกูไม่ได้
อะไร อะไร
ห้าตัว
หลอนด้วย
ห้าตัว
แล้ว
จริงเหรอ
ฮะ
เออ แล้วทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะ
ชิบหายแล้ว
มึงอยู่ไหนกัน
โอ้
ไปช่วยกูไอ้สัตว์ขอร้อง
ไอ้โอม
ผมเพิ่งกลับมานึง
ล่อแม่งเลยไอ้เหี้ย
ที่บ้านเยอะมากเลยกูไม่มีของด้วย
หอกกูหลุดดังหอกกูหายเออเออหน้ากูแหก อืมเออเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ้าย
กูหนี
โอ้
กูหนี
เยอะชิบหาย
ก่อน
หกตัวตังเจ็ดตัวเลย
นี่หกตัว
พี่วิ่งกลับมาบ้านเก่าเรา
อ้อ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ้อ กูจะตายแป๊บนึง
อ้าว
พี่สี
จะตาย
อะไร
จะตายไม่ได้อย่าอย่าออกถอยไปอ้อ
กลับมาช่วยหน่อย
เย้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะหลอนแล้ว
เชี่ยเอ้ย
อ่
กู
กำลัง
า
ตาย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้ามา แป๊บนึงนะเดี๋ยวเข้ามา รำคาญว่ะ
กูโดนก็ตีกระดูกหัก
อุ้ย